อ่ะเริ่มแล้วเนาะสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ กับ ten minute healthy podcast นะครับ ผมหมอชัชชัยนะครับ จากช่อง CHATCHAI MD เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องก่อนจะตรวจสุขภาพนะครับ เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการตรวจสุขภาพเนี่ยต้องมีการตรวจประจำปี บางคนอาจจะเป็น สอง ปีตรวจครั้งหนึ่ง ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแล้วแต่แต่ละท่านเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยมีปัจจัยของการไปเจอสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดโรคต่างๆนะครับ มันไม่เหมือนกันนั่นเองดังนั้นคือถ้าสมมุติว่านะครับเราต้องการจะตรวจประจำปีก็ได้ หรือตรวจสองปีครั้งหนึ่งก็ได้ ซึ่งบางคนอาจจะแบบตรวจ tightness เลยนะครับ ก็คือหกเดือนครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็มีนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่บุคคลไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแต่ละครั้งในการที่จะเข้าไปตรวจร่างกายนะครับ กับทางคุณหมอหรือว่ากับทางแลบที่เห็นเขาเปิดกันตามคลินิกการแพทย์แลบพวกนี้นะครับ สามารถเข้าไปตรวจได้เหมือนกัน หรือตรวจกับทางคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ได้นะครับ ที่เป็นสถานพยาบาลเอกชนหรือว่ารัฐบาล แต่ว่ารัฐบาลนี้รู้สึกจะต้องมีเป็นการสั่งโดยแพทย์นะครับ ให้มีการสั่งว่าเหมาะกับการตรวจตัวไหน แต่ถ้าเกิดเป็นเอกชนก็คงได้เลยนะครับ เพราะก็จะมีโปรแกรมในการตรวจสุขภาพอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ อันดับแรกเนี่ยคือหนึ่งพักผ่อนนะครับให้เพียงพอนะครับ แค่ไหนถึงเรียกว่าเพียงพออ่ะโอเคก็นอนก่อนสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็นับชั่วโมงให้ได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ บางคนอาจต้องใช้เวลาในการนอนมากกว่านั้นอาจจะเป็นสิบชั่วโมงก็แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแต่ละคนนะฮะอย่างน้อยก็ต้อง หกถึงแปด ชั่วโมงต่อไปครับการงดน้ำงดอาหารนะครับ เขาบอกว่าให้งดน้ำงดอาหาร บางคนบอกให้งดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืนใช่ไหมครับ แล้วค่อยไปเจาะตอนเช้าอ่ะจริงๆแล้วหลักการเป็นอย่างนี้ครับ หลักการคือขอให้ท้องเราเนี่ยว่างนะครับ ให้ท้องว่างอย่างน้อย แปดถึงสิบ ชั่วโมง ถ้าเป็นการตรวจน้ำตาลในเลือดเนี่ยเอาให้ว่างสักแค่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการตรวจไขมันในเลือดนะครับ ก็ควรประมาณสัก แปดถึงสิบ ชั่วโมงก่อนที่จะรับการตรวจ เออแล้วก็อย่างหนึ่งคือบางคนหิวน้ำพองดน้ำงดอาหารปุ๊บเนี่ยหิวน้ำเลยใช่ไหมครับ สามารถดื่มน้ำได้นะครับ เป็นจิบน้ำเล็กๆน้อยๆได้ ไม่ไม่ต้องเยอะนะครับ แบบจิบเล็กๆถ้วยเล็กๆนะครับ นิดเดียวได้นะครับ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีการปากแห้งหลังจากที่เขางดน้ำอาหารไป หากท่านมีโรคประจำตัวอยู่นะครับ ท่านสามารถทานยาโรคประจำตัวได้นะครับ ซึ่งก็มีน้ำดื่มนิดหน่อยได้นะครับ เป็นจอกเล็กๆ เพื่อให้สามารถกินยาโรคประจำตัวได้ เพื่อเป็นการไม่ขาดยา เช่นนะครับ สมมติว่าท่านเป็นเบาหวาน หรือท่านเป็นความดันโลหิตสูง หรือท่านเป็นโรคไขมันเลือดสูงนะครับ หมอสั่งงดน้ำอาหารตั้งแต่สองทุ่มสมมุตินะครับ แล้วท่านมียากินก่อนนอนนะครับ ที่เป็นยาลดไขมัน ท่านสามารถกินยาลดไขมันได้เลยนะครับ ตามปกติ แล้วตามด้วยน้ำนิดเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กินได้ ส่วนเรื่องยาเบาหวาน ยาเบาหวานนี้มันจะมี strict นิดนึงนะครับคือว่าถ้าเกิดสมมติตอนเช้าเนี่ยต้องไปตรวจเลือดใช่ไหมครับถ้าท่านได้คิวตรวจเลือดเร็วเนี่ยท่านสามารถที่จะกินยาเบาหวานก่อนอาหารไปก่อนเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่าน กว่าจะได้ตรวจเนี่ยคิวมันยาวนะครับสมมติว่ายาเบาหวานท่านต้องกินตอนหกโมงเช้าซึ่งเป็นก่อนอาหารแต่กว่าจะได้คิวตรวจคือเก้าโมงเงี้ยควรจะไม่ต้องกินยาเบาหวานในตอนคาบเช้าก่อนอาหารหรือท่านสามารถกินยาเบาหวานเป็นสักประมาณแปดโมงครึ่งก็ได้เพราะว่าพอท่านเจาะเลือดเสร็จแล้วท่านก็สามารถกินอาหารได้เลยอ่าก็จะเป็นยาก่อนอาหารพอดีครึ่งชั่วโมงนะครับส่วนยาความดันท่านสามารถกินไปได้เลยนะครับตั้งแต่เช้าสามารถกินก่อนจะไปเจาะเลือดได้นะครับเพื่อควบคุมให้ความดันไม่สูงมากไปอย่างที่บอกตามด้วยจอกน้ำเล็กๆนิดเดียวก็พอนะครับแล้วก็หากมีโรคประจำตัวนะครับให้ท่านติดหนังสือสมุดพกครับที่เป็นสมุดโรคประจำตัวของท่านไปด้วยนะงดสูบบุหรี่งดแอลกอฮอล์นะครับก่อนที่จะไปรับการตรวจแต่ก็ไม่ใช่ว่าเอ่อ เอ่องดวันเดียวแล้วผลเลือดมันจะดีนะครับก็จะบอกว่าจริงๆแล้วการงดบุหรี่หรืองดแอลกอฮอล์เนี่ยเราเป็นการงดเพื่อป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้ค่าเลือดมันเพี้ยนมากนั่นเองนะครับแต่ไอสิ่งที่สะสมมาตลอดแบบเดือนเดือนสองเดือนหรือเป็นปีสองปีเนี่ยเช่นกินแอลกอฮอล์หนักมากเลยนะครับพอจะมาลดแอลกอฮอล์แค่วันสองวันอย่างนี้ทำให้เลือดดีเลยไหมไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับแนะนำเป็นการตรวจเลือดเนี่ยให้ตรวจตอนเช้านะครับให้ทำนัดคิวตอนเช้านะครับเพื่ออย่างที่ผมบอกไปเกี่ยวกับเรื่องยาโรคประจำตัวแล้วก็การงดน้ำงดอาหารมันจะได้ไม่งดนานเกินไปนะครับเราจะได้ไม่หิวจัดนะถ้าท่านผู้หญิงท่านไหนที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับก็ให้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าให้เอ็กซเรย์ในคนไข้ท้องนะครับในผู้หญิงที่ท้องอยู่ ต่อไปครับโปรแกรมสำหรับผู้หญิงนะครับ ควรตรวจก่อนและหลังประจำเดือนเจ็ดวันนะครับเช่นตรวจฮอร์โมนตรวจฉี่พวกนี้นะครับก็ต้องตรวจก่อนและหลังประจำเดือนเจ็ดวันใส่เสื้อผ้าสบายๆนะครับเพราะว่าบางทีเราใส่เสื้อผ้าอึดอัดมากนะครับเราวัดความดันมันอาจจะขึ้นได้นะก็ใส่เสื้อผ้าหลวมๆสบายๆนะครับตรวจความเสี่ยงเฉพาะโรคนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้ปรึกษากับนักเทคนิคการแพทย์ท่านนั้นก่อนหรือคุณหมอก่อนนะครับว่าเราต้องการตรวจเฉพาะโรคอ่ะมีตัวไหนที่สามารถตรวจได้บ้างนะครับเช่นไทรอยด์อย่างนี้นะครับต้องตรวจดูเฉพาะโรคเป็นเช่นไปตรวจ thyroid function test อันนี้ก็ขึ้นกับโรคที่ท่านสงสัยให้ปรึกษาเขาก่อนนะครับปรึกษาเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ก่อนการเก็บปัสสาวะเนี่ยถ้าสมมุติเรา เริ่มต้นฉี่ใส่เข้าไปเลยในในตัวกระบอกปัสสาวะนะครับสิ่งที่ตามมาคือค่ามันจะเพี้ยนนะครับให้เราเนี่ยถ่ายปัสสาวะทิ้งบางส่วนลงไปก่อนนะครับแล้วเก็บช่วงกลางลำของปัสสาวะนะครับแล้วก็เอาให้มันเกือบเต็มนะแล้วก็รีบปิดเลยนะครับการปฏิบัติตัวก่อนจะเข้ารับการตรวจนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับทุกคนก็ปฏิบัติตัวได้ง่ายๆนะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยอย่าลืมเข้าไปรับการตรวจสุขภาพประจำปีนะปีหรือสองปีครั้งหนึ่งก็ยังดีอย่างน้อยเราจะได้รีบ ตรวจเจอก่อนนะครับเราจะได้รักษาก่อนไม่ใช่ใช้หลักการว่าไม่ตรวจก็ไม่เจอก็คือไม่เป็นให้เข้าไปตรวจก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเราเนี่ยเจอปัญหาเรื่องโรคอะไรบ้างเราจะได้รีบรักษาทันนะครับอย่างน้อยๆสมมตินะครับเกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วเราไปวัดความดันเนี่ยเราเจอว่ามีปัญหาเรื่องความดันอยู่อาจจะได้รีบสตาร์ทยาให้นะครับหมอจะได้รีบให้ยาเลยหรือมีโรคไขมันในเลือดสูงอยู่เนี่ยจะได้รีบให้ยาเลยเหมือนกันนะครับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ยังคอยติดตามอยู่แล้วก็ยังเหนียวแน่นนะครับในการเป็น subscriber นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ